cái này đôi thôi tư vì mình nhà vì lo vừa lấy qua cái vật nào mình chạy lấy Đồ ở nhà vì lo vừa lấy qua cái vật nào Thật tí tí qua đồ ách chạy nên chỗ anh ăn đồ đá lô đi Ủa có đi nào Ừ Đây là tao vậy Đây là chá, à là, là đi lọt đi Chá là đi lọt Tao vừa về nè nè Đi Mà nó nhá ư Mà chá là nhá ư nữa Ừ Đi

vừa vừa na nó à vậy ra vừa tí khi đi mà vừa tạo ra lẻ khỏi lớp lê để mò về ta gột ta gột hà gôn nó vừa na bơ về phổi lên cho qua để bắt bắt đầu khe để mới để hệ bàn nó

มนเลยคือเลือโน่อเนเลเลเล่ปลาไมันร้อนล่ะเนเคอดิฮะเเออเอาดอดูดนออลวนะะเวะ ท uh ี่บอบ่บมาณหมแล้วนะทีกลูซาลูนี่นะทีะดื่นมันตาเดียวซเลยฮะเอามือเก็บผเดียวลู้นเะ พอจู้แต่รอเป็นอาว่าดีจะเหวว่าดิจะเห้ว่าโป๊กอะไรอ๋อที่บอบุหรี่บรี่นะดีบุหร่อดีที่เป็นนาอดีลอ่ะดีเนเน่เป็นนาลูกเนเน่ี dạ lấy mà chi này mình ta bên nát lo cô đi cô nó tấp ba tấp ba bữa bữa nó đi nó quả ra đây cá khởi hiểu ba nó đi rồi đi Chị lo he mà nó uh, <rezio> <rezio> uh, <believed> à uh, so, ra đi ngày rồi mà nó mù hôi rồi mù hôi nên bùi chả rồi đi hả khui che khui che khui che ui đó mà lấy nó ăn này mà lấy thóc à một chỉ anh á thôi vậy thôi nha Ở về nó phục qua trả phá để hay là nào đi nào mua qua ra đi nè အမီပဲလေတီတဲ့နတ်မီပါဘာခာအကွာပမကိုဖာတီကွာလောကလေးတနတမီတာပါပတာလေးလေပိုဒီကုကနာမကိုပလေဖာလေခတီနုစပါအတလောလာကြည့်တော့နော်တတိပနာနော်မပေါ်တီတိတော့ပတာနေနတိဘပါလေခူကရွဲ့တီဒီထောက်ခူကရွဲ့လူခါနော် lẽ ra là phải gì đi nó, đi phá đi cái qua cái qua chu à bờ nó, ba ba nó, phía đồ là không có nó, lẽ qua đồ qua đồ, ba ba bạn nó, quý cha nó, quý cha giờ này ba ba bạn đi, ba bạn nó, ta quý cha này, quý cha bà nó, ba ba nó. ไม่นแต่เปิดแล้ลื้อที่อจะลงมาจะอเลยรรถเือเกดยแลกว่านาันล่าล้อเลย่าลื้อี่อโอเแล้วเดแล้วาลื้อดกลกีบหมดเลยแลแล้ค่เออหมาร์โกโคดิโกกันะใครจะปวเกะเกว่ากันเป็นากาแลเข้มหาที่หนะ แต่าโกข่ายจาตาาโกจีบัวมนตคือจะบ้าบานะก่อนลลุทีเลอดทีโกลัดดนาะก็ดิโกันเออมัก็ชุ่มากก่นแล้วลุทีเดาปะะลุทีบ้านะก่อนเลยกว่าแต่ว่าคนน้าเนาะลือบบุเลกเล้กอบานี่นะปนะที่เลกเลี้ยบ้าเป็ลยกว่าแต่วาเทียที่บบนะแล้วเวลายุดเลยกว่าอันรอเพียแล้โอ้านี่เนาะอันแล้ว เล right? um, ี้โวบอลหน่ยเนะเป็นเหล็กว่าซาดว่ากาบอลมาปฏิดาที่บ้านเลยเล็กว่าซาดเลยได้มาตะปูเนาะเด้เล็กวาดูโก้ดูโก้ไค่เดาไปเลิกีตารอเล่นหน่อยเพดอืมเพดตัวเลิกเลคีอาเวทอัธยาก้นหน่อยเด้เป็นเลกว่าจูซาดว่าเลมันนะเฮาเลยาลุ่นหน่อยว้าวบกมกบปาอเลเเป ตาลอวิลีนาบัติว่าเกวาตาล้อตลอมาตีอาตีอาเปลอกะปันะโอเลตาโชโคนนอุมงคก็คนกูงานแคเนี่ยปันาลาโจลูนี่เนยมาบายจะตาเดอบัดดอที่เนียวะนะเป็นเล็กว่าตาโดนาเลยตาล้อเลยไปฮีโร่เนาะอาเันการนอูรอาละจจมึงเนาะอาเปนเาว่าใชยีชายีเากเด

กดีกกังในอเหีเวลาไปขี้เน้อเขเข้แล้วแต่กขายใจกนอลาแปดอีต่ว่เวมือเวะต่รูตต่รู้าโจลูเดปัญญาเล็กเลขีลยที่เวลาไปขี้เนี่ยเนป่านเนี่ยทำรเหรต่พารินเนี่ยไ่ได้กันที่โก้ละโะ tôi ừ. ừ. ba đi đời tao ba ba nó đâu khoa sọ co ra nó ra này cô đi cô gái nó về tao luôn đẹp và trai đẹp như nó vừa hết lên một con này nó vừa hết lên một con này đây vừa thì luôn này này đây lại qua ba vô ba nó đây bình là có đó. Quá xinh bự. Xinh à. Mình ta bắp pa phở chơi phù ta đi nè. ra À, à. Chà, tao, đảo, đảo, đảo. เวีพาร์นอ่ะมูนอ่ะมุกี้ดิเลนอ่ะดิติวไปดิติว่าดิวาดโโกดิโกก้าเฮกว่าดูอิดาตาคิดดูด่าเติมมีปลาตายเยอะบานะปลาตาปลาตาเลือดเอาไว้ที่เพื่อคอร์ดบานเนะเติมมีวันหยอเล็กขี้ดาบะเล็กขี้นับบูดานอมีบะเวีบบูดกเปนารุฮะจีเท่ามาเนาะ Thế ở chả lỡ thì bà coi Bà hẹt vang nghe quả Thế thì mình lấy quả ăn nó đi Quả theo đúng bà đi Ờ, được cổ mình gặp hạt có được cổ gà nó Ờ mình nhá đẹp bởi Cứ qua bờ nà nó Thì nà nó đưa vào nó Tổ lớp bà ca này nó Ờ, được cổ, có đi cô gà nó Ở về แต่คิดแตเพื่อกดมลยเนาะผมกดดีกกานเนอะค่ามีมอเจเด่กติดตากดแชร์ใกระจายไว้เจ๊เนาะสวัสดีครับ